สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับตอนนี้มากับ เฮียตุ้ยครับ ก็ วันนี้เรามาเดินงานอะไรอ่ะแสดงมหกรรมสินค้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเหรอใช่ไหม นี่ก็มีมากหน้าหลายตาเลยนะครับ เข้ามารับชม
พี่คะรับเลยค่ะขอนำบัตรได้ไหมจ๊ะ
ครับผม ไม่มีครับ
ขออนุญาตลงชื่อ
ได้ครับ
ค่ะ
มีครับผม สวัสดีครับ อันนี้ผมครับผม
บริษัทอยู่จังหวัดไหนคะพี่
ระยองครับ
อยู่ระยองพี่อยู่ฝ่ายงานไหนคะ
production ครับ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ ค่ะ
0895135889
5135889เรียบร้อยค่ะ
88ครับผม ไม่น่ารักจัง
พิสูจน์ว่ามาทำงาน
มาทำงานจะ
มาดูงาน
ได้บอกเจ้านายว่าเรามาทำงานจริง
นอกจากว่าถ้าเป็นกระบะแล้วอยู่ใน line assembly line แบบค่อยๆเรียงออกมาแบบสวยๆอย่างนั้นได้ ถ้าอย่างนั้นได้แต่คือมันจะเป็นลายการลำเลียง ซึ่งเนี่ยเราไม่ได้เอามาเราเอาตัวจะเป็นเซนเซอร์ที่ชื่อว่า LJ เป็นเต็มของกล้อง แบบว่าติดที่หน้าอย่างนี้เนาะแล้วก็พี่ก็โพสนะพี่วิ่งเผามันก็จะมีเช็ค dimension ให้
อันนี้เป็นพนักงานขายครับสวยมาก
แล้วมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ได้ เนี่ยก็คือแบบ วางงานลงไปใช่ไหม เนี่ยสมมติว่าเป็นงานตัวยาวอย่างนี้แล้วกัน
คืออันนี้เรา
ประมาณอย่างเงี้ย
ต้องสร้างแบบไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
สร้างแบบไว้ก่อนแล้วก็
มันจะ หาให้แล้วก็อย่างเงี้ย
จับตามเงา
แล้วก็จับตามเงาอย่างนี้เลย ครับผม ถ้าอย่างนี้ได้ไหม แต่ถ้าแบบพกพา handheld แบบเป็น 2D ยัง
ไม่ handheld อ่ะ
ไม่มี ถ้าเป็น handheld มันจะเป็นแบบนี้พี่ แต่ผมกลัวมันก็ไม่ชัวร์พี่
ทีนี้มีอีกโจทย์หนึ่ง
Handheld ผมมีในการบาร์โค้ดสต็อกออกอ่ะ บาร์โค้ด in out ในสต็อกของผมอ่ะ มันเป็น handheld แบบลูกค้าใช้ของกีเยนนี่แหละตอนนี้อยู่อ่ะ
ครับ
กีเยนมีแบบไม่ต้อง ตอนนี้เด็กผม บาร์เสร็จก็วาง แล้วก็ไปพักเสร็จแล้วก็หยิบ แบบผูกติดข้อมือมี
ผูกติดข้อมือ
แบบสวมข้อมือเลยอ่ะ บาร์โค้ดแบบสวมข้อมืออะ
เป็นแบบว่าเป็นสายรัดข้อมือ
ใช่เหมือนถุงมือเลยแต่ว่าไม่เทอะทะแบบถุงมือนะอาจจะสวมแค่นิดหน่อยแล้วก็มีบาร์โค้ดมีตัวกดมีอะไร
มันจะเป็นตัวยิงอยู่อะพี่
ใช่ครับมีตัวยิง
ใช่แต่คือมันยังไงมันก็ยังเป็นรูปทรงแบบปืนอะพี่
เหรอ
ใช่ เป็นแบบนั้นแต่คือแบบว่าถ้าเป็นแบบ บาร์โค้ดที่เป็นแบบอย่างเงี้ยได้คือมันจะ มันถืออะครับ
อารมณ์ผมคือให้มันทำงานเหมือนเราใส่ถุงมือเลยแต่มีฟังก์ชันที่บาร์โค้ดได้
อารมณ์แบบติดไว้แล้วก็ปืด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 ไม่มีอะพี่
ใช่
<laughs> มีแต่ยังไงก็ยังถืออยู่อะครับ
อ๋อ
เข้าใจเข้าใจครับพี่ก็คือแบบมันถืออยู่แล้วมันก็ต้องวางเหมือนกันเหมือนที่พี่ใช้อยู่
ตอนเนี้ยปัญหาคือ พอวางพอหยิบบ่อยๆอ่ะมันหล่น หยิบวางบ่อยๆอย่างเงี้ยหล่นพอหล่นแล้วมัน
ขอถ่ายรูปอ่ะ
อย่างนี้ได้ไหม
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
พี่ลองใช้แบบ
ทั้งหมดเลยเนี่ย รูปสวยดี โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ครับพี่ประมาณนี้
ครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าวัด dimension เลยเราก็จะประมาณเนี้ยครับพี่ ใช่
ครับครับ
แต่ถ้าเป็น handheld แบบ 2D เราทำได้เต็มที่ก็คือ handheld ที่เป็นแบบ อย่างเงี้ยมีกล้องใช่ไหมแล้วก็จิ้มจิ้มวัดได้เลยงานไม่จำเป็นต้องวางบน stage อย่างเงี้ยครับสมมติมันออกมาได้ใช่ไหมก็จิ้มตรงนี้ได้ ยกตัวอย่างอันเนี้ย ผมแตะดูความกว้างอย่างเงี้ย เนี่ยจิ้ม มันก็จะขึ้น 3D ให้ถ่ายรูปดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราแตะตรงไหนบ้างยังไงมึงเนี่ยครับ เราก็ดูว่ามันกว้างเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมอย่าง เอาตรงนี้แล้วกันหน้าเพียงตรงนี้ถึงขอบตรงเนี้ยครับ อย่างเงี้ยครับแล้วก็กด distance ดูได้เลย ว่ากว้างเท่าไหร่มันจะเป็นประมาณนี้มากกว่า